1 2 3 4 5 6 7 7 ชั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็วันที่ 20 นะครับ มีนาครับผมเนี่ย ว่าจะมาจับผึ้งนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับผมดูนะครับ ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 7 ชั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมผึ้งมัน ไปเลยครับ หายหมดเลยหนีครับผม มันเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจนะครับ รังนี้เพิ่งจะเข้ามาอยู่ได้ประมาณเดือนนึงครับ ดูว่า รังยังขาวยังใสเลยนี่ถ้าเกิด น่าจะหนีประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วครับอาทิตย์2อาทิตย์น่าจะได้ครับผม ดูว่ายังมีตัวอ่อนมีอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับนี่ถ้าเกิดไม่หนีนะครับผมคิดว่าน่าจะเต็มแล้วครับเกือบเต็มแล้ว โอ้ เสียดายพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวงการผึ้งนะครับปีนี้ เป็นที่น่าเสียดายมากๆมดอะไรก็ไม่มีนะครับไม่มีไต่ไม่มีอะไรครับไม่มีเลยฮะ แต่หนีครับ เนี่ย หนีหมด เสียดายครับมีน้ำผึ้งอยู่ครับเนี่ย มีน้ำหวานอยู่ เนี่ย ยังพอได้กิน นิดๆหน่อยๆครับดูเนี่ย น้ำหวานครับ ใสๆนั่นคือน้ำหวานหมดเลยนะครับดูว่า ไม่มีทีท่าว่าจะหนีเลยนะครับรัง เหลือเชื่อ ไม่น่าเลยครับ แปลกมาก เจอแบบนี้ เสียดายครับผมเสียใจเลย นะครับเสียความรู้สึก นะ ไม่ทราบว่าของ ท่านผู้ชมนะครับเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับคนที่เลี้ยงผึ้งนะครับ โอเคว่ากันไปครับเดี๋ยวยังไงมันก็กลับมาอยู่อีกครับผมนะครับไม่ปีนี้ก็ปีหน้าครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับการเลี้ยงผึ้งนะครับก็ ฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปครับผม นะครับการเลี้ยงผึ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ เสียดายครับ 5 ชั้น ไม่น่าเลย โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม